พี่กะทิมี มีกล่องบันทึกความทรงจำของฟันน้ำนมนะคะ จะเอามาโชว์ให้ดูในโชว์หน่อย
แตนแตนแตน
แตนแตนแตน
เอา เอา
นะคะ มันก็จะเป็นนี่ก็คือกล่องบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับฟันน้ำนมของเราที่หลุดแต่ละซี่นะคะ
เดี๋ยว
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นซี่นี้ที่หลุดไปซี่แรกนะคะ พี่กะทิหยิบมาเลย
ยิ้มฟันแข็งเลย ใน อือ
วิธีการคือไงคะ
โอ้
เอาสำลีมา ยัดเข้าไปใช้มือดีกว่าคะ
โอ้จริงๆ
ยัดสำลีเข้าไปในฟันไหนทำให้ดูอย่างนี้
คือมือ โอเคเราจะ
เท ยัดเข้าไปใน ในฟันใช่ไหมคะ
ฟันกับฟันได้มาพบกันแล้ว
กับฟันมาพบกันแล้ว โอ้โห ไอโชว์ก่อนยัดสำลีเข้าไปในฟันใช่ไหมคะ
นี่
ขี้ฟันน้อยๆของเขานะคะ ใส่เข้าไป ทำการปิดจุกยาง
และก็ไปสู่สวรรค์เลย
ติดสติกเกอร์ตามจุกยางนะคะ
อ้อลืม
เราจะมีสติกเกอร์ให้มาตามเนี่ยสีเขียวอ่อนสีส้มสีเหลือง สีฟ้า
ผิดด้านแล้ว
เอออ่ะ
<laughs> จะเอา
อันนี้เรา
ก็
สีเหลืองเราก็เลือกสติกเกอร์สีเหลืองมา เพื่อที่จะเขียนว่าฟันซี่เนี้ยหลุดวันที่เท่าไหร่หลุดเป็นซี่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ติดให้มันสวยๆนะคะ
ติดไม่ตรง
ให้แม่ช่วยก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวนะคะโอเค เราก็จะเขียนนะคะว่าฟันซี่ที่หนึ่ง วันที่ยี่สิบสี่เดือนกันยาปีหกห้านะคะอ่ะบรรจุลงเข้าไป
บายบายบายเพื่อนรัก
บรรจุบรรจุลงเข้าไป
บายบายฟันน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ตอนปีหน้านะ ใช่ไหมอะแม่
อืม
โอเค
อืมค่ะ
และไม่รู้ว่าตรงนี้มันหายไปไหน
แล้วก็ต้องหงายสิลูกว่าเราทำแล้ว
อ๋อจริงด้วย
นี่นะคะ
อาจจะเก็บ
ไอ้นี่คืออะไร
ไอ้นี่คืออะไรก็ไม่รู้มันมาจากไหนก็ไม่รู้
<laughs>
เขาให้ทำอะไรก็ไม่รู้
ขวดนี้ไม่ทำอะไร
นี่ ไม่รู้
รวบรวมมวลสารโอเค
<laughs> สารพิษมั้ง
งั้น ลาไปก่อนกับฟันซี่ที่หนึ่งนะคะ